สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก MG CHIANG MAI นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบปัญหาเรื่องของหลังคาซันรูฟกันนะครับ หลายๆ คนถามผมมานะครับ เกี่ยวกับปัญหาซันรูฟว่ามันจะรั่วจะซึมไหมจะมีปัญหาอะไรไหมอ่ะวันนี้มาตอบให้นะครับ เรื่องหลังคาซันรูฟของ MG นะครับ จะเป็นหลังคาแบบ panoramic sunroof นะครับ ซึ่งเป็นหลังคาที่เต็มบานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังคาซันรูฟของ MG ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ panoramic sunroof เนาะอ่ะผมให้ดูก่อนนะครับ หลังคาซันรูฟตัวนี้เขาจะมีรางน้ำตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีรางน้ำตรงนี้ เวลาน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ที่มาจากตัวของลูกยางตรงนี้นะครับ หรือรั่วมาจากกระจกเนี่ยครับ มันจะลงตามร่องพวกนี้นะครับร่องน้ำนะครับ จะเป็นร่องน้ำนะครับ ตรงนี้ อ่า มันจะเป็นร่องน้ำแบบนี้เลย แล้วมันจะมีท่อนะครับ อยู่สี่จุดนะครับ ท่อจะต่อออกมาจากด้านหน้าของตัวรถแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีท่อน้ำนะครับ ที่ต่อออกมาจากข้างหลัง ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบระบายน้ำนะครับ เวลาน้ำรั่วน้ำซึมมาจากหลังคานะครับ มันก็จะลงจากมันลงจากรางน้ำตรงนี้ครับ เข้าไปสู่ท่อนะครับ ส่วนท่อด้านหน้านะครับ ก็จะลงออกไปตรงหน้ารถนะครับ ในส่วนของท่อด้านหลังก็จะลงออกไปด้านหลังรถเช่นกันครับผมอ่ะมองอย่างนี้หลายๆ คนไม่เห็นภาพนะครับอ่าวันนี้ผมมีรถคันหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าได้มาทำการเปลี่ยนสายไฟนั่นเองครับ เรามาดูรถคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นรถที่ลูกค้าชนมานะครับ แล้วก็สายไฟขาดอะไรต่างๆนะครับ ซ่อมมาจากอู่ข้างนอก แล้วก็มาทำการเปลี่ยนสายไฟนะครับ ผมจะให้ดูเรื่องของหลังคาซันรูฟนะครับอ่าหลังคาซันรูฟของ MG นะครับ ในส่วนของด้านในรถนะครับ ก็จะมีรางน้ำตัวนี้ครับที่ผมบอกไปนะครับ รอบซันรูฟเลยนะครับ เป็นรางน้ำนะครับ แล้วเขาก็จะมีท่อแบบนี้ครับ เห็นกันไหมเอ่ย ท่อตัวนี้นะครับ ต่อออกมานะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะไปลงที่หน้ารถเลยนะครับ นะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ ท่อตัวนี้นะครับ ต่อออกมานะครับอ่ะด้านหลังนะครับ ก็มีท่อแบบนี้ให้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีท่อแบบนี้ให้ครับ นี่เราถอดออกมาดูได้ครับ นี่เห็นไหมจะเป็นท่อน้ำนะครับ เอาไว้ระบายน้ำอ่าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีท่อให้เห็นไหมสีฟ้าๆครับผม นี่เป็นท่อแบบนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นเส้นสีดำนะครับ แบบนี้อ่า เวลาน้ำรั่วน้ำซึมอะไรมานะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะรั่วเข้าในรถนะครับ มันก็จะต่อท่ออย่างนี้ครับ ลงข้างหลังแบบนี้ครับ ลงข้างหลังรถเลย ส่วนด้านหน้านะครับ มันก็จะปล่อยทิ้งด้านหน้ารถ นะครับ เนี่ยตรงตรงเสา A นะครับไหลลงไปตามเสา A เลยนะครับ อันนี้หมดปัญหารั่วซึมเลยนะครับ ตัวนี้คือสีขาวๆ อันนี้คือ ม่านถุงลมนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สงสัยอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ มาดูตัวรถกันก่อนได้ เพราะว่าหลายๆ คนก็ถามผมมาเยอะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องซันรูฟนะครับ วันนี้ผมก็มาตอบคำถามให้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราควรดูแลก็คือยางขอบของซันรูฟนะครับ เราก็ควรเช็คนิดนึงนะครับว่ามันแข็งหรือยังครับ ถ้ามันแข็งนะครับ มันอาจจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ มาให้ศูนย์เช็คดูก่อนนะครับว่ามันเสื่อมสภาพหรือยัง ถ้ามันเสื่อมสภาพแล้วเราควรจะเปลี่ยนมันนะครับ ไม่กี่ตังค์นะครับเราลองมาเช็คราคาที่ศูนย์ได้สำหรับลูกค้าคนไหนที่สงสัยนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดต่างๆ มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมว่างๆผมก็จะมาตอบนะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปตอบให้ลูกค้าแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ